พอดีส่วนตัวในช่วงปีที่แล้วนะครับ ได้ไปเข้าร่วมงานอีเวนต์สองงานนะครับ ที่น่าสนใจมากๆของสองธนาคารก็คือกรุงศรี Tech Day และงาน Human First X AI-First Transformation ของ เค บี ที จี สองงานนี้ในปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าอนาคตของพนักงานในกลุ่มงานสายแบงค์เนี่ยน่าจะลำบากนะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในปีนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่ KBank นะครับที่จะทำแบบนี้ โครงการที่ KBank ได้ประกาศโครงการที่มีชื่อว่าเกษียณก่อนเกษมสุข เปิดโอกาสให้พนักงานที่มีอายุระหว่าง สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า ปี สามารถสมัครใจลาออกก่อนเกษียณได้ โดยไม่จำกัดอายุงาน ซึ่งผมคิดว่าเทรนด์นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในทุกๆธนาคารนะครับ และที่สำคัญก็คือกลุ่มที่จะมามีบทบาทเป็นผู้นำในองค์กรธนาคารเนี่ยในอนาคต ซี อี โอ ยุคใหม่ๆเนี่ยผมว่าต้องมาจากสายเทคอย่างแน่นอนพอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ข่าวใหญ่ของวงการเลยก็ว่าได้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk วันนี้จะมาชวนคุยประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ในตอนนี้นะครับ ก็คือข่าวที่ KBank ธนาคารกสิกรไทยประกาศโครงการเกษียณก่อนเกษมสุข เปิด Early Retire ให้พนักงานอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ซึ่งตัวเลข สี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงพีคของการทำงานเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย โอ้โห เป็นผู้บริหารระดับ C-level คือกำลังไต่เต้าขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเตรียมที่จะเกษียณแล้วนะครับ โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ช็อกวงการมากๆนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าข่าวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ข่าวการปรับลดพนักงานของธนาคารทั่วไป แต่ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดจะเห็นได้ว่ามันเป็นมูฟสำคัญมากๆนะครับ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกการเงินในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามามีบทบาทในทุกมิติเลยก็ว่าได้ ข้อมูลของพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Business Plus นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเข้าไปร่วมงานอีเวนต์ของ เค บี ที จี ของกรุงศรีที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย โอ้โห มันเห็นภาพอนาคตแบบชัดเจนมากๆนะครับว่าคือคนจะถูก replace ด้วย เอ ไอ ในหลายตำแหน่ง หลากหลายงานหลากหลายหน้าที่มากๆนะครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปยุคหนึ่งนะครับ มันเป็นการ transform ครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้ของ KBank มาแล้วรอบหนึ่งก็คือการ Re-engineering ในยุคของคุณบัณฑูร ล่ำซำนะครับ ตอนนั้นก็มีการปรับรื้อโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมของธนาคารกสิกรไทยมารอบนึงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนกับการ Re-engineering ใหม่อีกรอบ เพื่อกระโจนเข้าสู่สมรภูมิรบใหม่ที่มี เอ ไอ เป็นอาวุธสำคัญ ซึ่งเพื่อให้เข้าใจว่าทำไม KBank ถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอยมาดูภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมการเงินในปัจจุบัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยการแข่งขันของธนาคารก็คือการแข่งขันกันเอง แย่งลูกค้าเงินฝาก แข่งกันปล่อยสินเชื่อ แข่งกันเปิดสาขา แต่ภาพเหล่านี้เนี่ยมันได้กลายเป็นอดีตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไปสาขาที่ไม่ใช่ในห้างเนี่ยตอนนี้แทบจะเป็นธนาคารร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆสาขามันก็ปิดไปนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในรอบตัวผมเนี่ยธนาคารที่เป็นสาขา physical stand alone จริงๆเนี่ย ปิดไปเป็น สิบ สาขานะครับ วันนี้สนามรบมันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คู่แข่งของธนาคารเนี่ยไม่ได้มีแค่ธนาคารด้วยกันอีกต่อไป ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่ากลัวกว่านั้นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Fintech Startup ที่มีความคล่องตัวสูง กลุ่ม Big Tech Companies เช่น Google Apple หรือแม้กระทั่ง ไลน์ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์ม e-commerce เองนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมาปล่อยเงินกู้กันกลายเป็นเรื่องปกติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผู้เล่นหน้าใหม่เหล่านี้เนี่ยมีอาวุธที่ธนาคารแบบดั้งเดิมเคยขาดไป นั่นก็คือความเข้าใจในเทคโนโลยีและวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว พวกเขาสามารถสร้างบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ดีกว่า เร็วกว่าและในบางกรณีมันถูกกว่าด้วยนะครับ ลองจินตนาการง่ายๆนะครับ เข้าแพลตฟอร์ม e-commerce ในทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถกดกู้เงินได้เลยนะครับ แค่ดูจากพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของเราในอดีต ไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรให้วุ่นวายเลยนะครับ เงิน สี่ห้าหมื่นก็เข้ามาให้เราใช้ได้เลย โดยที่มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับต้องไปโอ้โหยื่นอะไรมากมายกับแบงก์แบบเก่าๆ ในขณะเดียวกันพฤติกรรมของลูกค้าก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครอยากเสียเวลาเดินทางไปที่สาขาเพื่อทำธุรกรรมง่ายๆอีกแล้วนะครับ ทุกคนคาดหวังประสบการณ์ที่เรียกว่า seamless experience คือทุกอย่างต้องจบได้ในแอปเดียวแบบไร้รอยต่อ พวกเขาต้องการบริการที่เป็นส่วนตัวหรือ personalized ที่รู้ใจพวกเขาว่าต้องการอะไร และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกอย่างต้องตอบสนองได้แบบ real time ทันทีทันใด ซึ่งความต้องการทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนอย่างเดียวไม่สามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป แต่มันต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ระบบ Automation เข้ามาเป็นหัวใจหลักในการทำงานเบื้องหลังนะครับ ซึ่งเมื่อเรามองภาพไปที่ KBank เราจะเห็นสัญญาณของการปรับตัวมาโดยตลอดนะครับ และล่าสุดธนาคารก็ได้ประกาศเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ ว่าจะมุ่งไปสู่การเปลี่ยนแปลงองค์กรในรูปแบบของ Human First X เอ ไอ First อย่างที่ผมได้เข้าไปงานอีเวนต์เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยมันมีความหมายที่น่าสนใจนะครับ มันไม่ได้แปลว่า เอ ไอ จะมาแทนที่คนทั้งหมด แต่หมายถึงการเอาคนเป็นศูนย์กลางและใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เพื่อยกระดับการทำงานและบริการให้มันก้าวขึ้นไปอีกขั้น ดังนั้นการประกาศโครงการเกษียณก่อนเกษมสุข มันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์ตัวแรกที่ถูกวางลงบนกระดาน เพื่อเริ่มต้นการ Re-engineering ครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการส่งสัญญาณว่า KBank พร้อมแล้วนะครับที่จะปรับโครงสร้างกำลังคน เพื่อหลีกทางให้กับคลื่นลูกใหม่ของเทคโนโลยีที่กำลังถาโถมเข้ามาในปัจจุบัน แต่ก็ต้องบอกว่าการ Re-engineering ในยุค เอ ไอ เนี่ยมันแตกต่างจากการปรับองค์กรในอดีตอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่มาช่วยลดขั้นตอนการทำงาน แต่มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรากฐานของการทำธุรกิจธนาคารเลยทีเดียวนะครับ ให้เรานึกภาพตามนะครับ งานหลายอย่างที่ในอดีตต้องใช้พนักงานจำนวนมาก ใช้เวลาเป็นวันๆกำลังจะถูกทำให้เสร็จได้ในไม่กี่นาทีด้วย เอ ไอ ตัวอย่างเช่นการวิเคราะห์สินเชื่อ และการประเมินความเสี่ยง จากเดิมที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่สินเชื่อวิเคราะห์เอกสารมากมายปวดหัวมากๆนะครับ ต้องรอกัน เอ ไอ สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาล ทั้งข้อมูลทางการเงิน และข้อมูลทางเลือกอื่นๆ เพื่อประเมินความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วกว่า อย่างที่เราเห็นในบริษัทเทคโนโลยี Big Tech กำลังทำอยู่ การให้บริการลูกค้านะครับ อันนี้ผมว่าในไทยก็ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ พวกแชทบอทหรือพวก Virtual Assistant มันอาจจะยังไม่ทำงานได้ดีมากพอนะครับ แต่ว่าคำถามพื้นฐานการทำธุรกรรมง่ายๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับ และมันสามารถช่วยเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แน่นอนว่าเมื่อโครงสร้างของงานมันเปลี่ยนไป โครงสร้างของคนก็ย่อมต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ผมว่ามันไม่น่าแปลกใจนะครับทำไม KBank จึงต้องเปิดโครงการนี้เกษียณก่อนเกษมสุข ก็คือมันเป็นกลยุทธ์ในการค่อยๆ ลดจำนวนพนักงานในส่วนงานที่เป็นรูทีน หรืองานที่กำลังจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ เพื่อลดต้นทุน fixed cost ในระยะยาว และนำงบประมาณส่วนนี้เนี่ยไปลงทุนกับสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเทคโนโลยีและคนที่มีทักษะใหม่ๆ ซึ่งผมได้ไปฟังมาปีที่แล้วนะครับ โอ้โห คนของ เค บี ที จี เนี่ย พวกเขาเรียนรู้ทักษะด้าน เอ ไอ กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่องค์กรนะครับ ที่พนักงานแทบจะทุกคนขององค์กร เรียนรู้ basic ด้าน เอ ไอ กันหมดแล้วนะครับ ซึ่งโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญนะครับ KBank ไม่ได้เพิ่งจะมาตื่นตัวเรื่องเทคโนโลยี พวกเขาได้หัวกะทิระดับเทพอย่างคุณกระทิงเข้ามาบริหาร เค บี ที จี นะครับ แล้วก็มีการลงทุนในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง มีการเปิดตัว KXVC ซึ่งเป็นกองทุน Venture Capital มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ตั้งเป้าลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีด้าน เว็บ ทรี DeFi และที่สำคัญก็คือ เอ ไอ โดยเฉพาะ การลงทุนเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนวิสัยทัศน์ของ KBank นะครับว่าพวกเขามองขาดไปถึงอนาคต และรู้ดีว่าโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี คือหัวใจสำคัญของการเป็นธนาคารในยุคต่อไป คือบางทีเนี่ยพวกเขาก็ไม่ค่อยได้ พี อาร์ เรื่องเทคโนโลยีมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปลองไปฟังรายละเอียดเนี่ยโอ้โห มีอะไรล้ำๆเยอะมากๆนะครับของ KBank เนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในองค์กรทางเทคโนโลยีที่คือเทพที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ รวมตัวเทพทั้งหมดไปอยู่ไว้ด้วยกันนะครับ คือไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไม move นี้ KBank ถึง move ก่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าทุกธนาคารก็จะเคลื่อนที่ตามแบบนี้กันทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นก็จะเสียเปรียบในเรื่องของต้นทุน และเทรนด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยนะครับ มันเกิดขึ้นทั่วโลก ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Goldman Sachs เจ พี Morgan Chase ก็ทำคล้ายๆกันมาสักพักแล้ว คือภาพนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ทุกที่ทั่วโลกนะครับกำลังแรงงานในภาคธนาคารเนี่ยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทักษะที่เคยเป็นที่ต้องการในอดีตอาจจะไม่ใช่ทักษะที่จำเป็นในอนาคตอีกต่อไป แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีทักษะบางอย่างที่ เอ ไอ มันยังไม่สามารถทดแทนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวก middle skill jobs หรืองานที่ต้องการทักษะระดับกลางๆเนี่ยรวมถึงงานพวกรูทีนทำซ้ำๆมักจะเป็นงานกลุ่มแรกที่ถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่มีขั้นตอนชัดเจนและสามารถตั้งโปรแกรมให้ทำซ้ำได้ ในขณะที่งานที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูง อย่างพวก creative thinking พวกความคิดสร้างสรรค์ strategic planning การวางแผนเชิงกลยุทธ์ และ complex problem solving ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นข้อได้เปรียบของมนุษย์ที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถทำได้ดีเท่า ซึ่งถ้าเราดูข่าวนี้นะครับ เราจะเห็นภาพอนาคตของกลุ่มธุรกิจธนาคาร โดยเฉพาะของ KBank อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือพวกเขากำลังมุ่งไปสู่การเป็น AI-First Bank คำว่า AI-First เนี่ยไม่ได้หมายความว่าธนาคารจะกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีเต็มตัว แต่หมายถึงการนำ เอ ไอ เข้ามาเป็นแกนกลางในทุกกระบวนการตัดสินใจ ตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การบริหารความเสี่ยงไปจนถึงการให้บริการลูกค้า ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและ เอ ไอ เป็นหลัก ดังนั้นที่เราเห็นโครงการเกษียณก่อนเกษมสุข มันเป็นเหมือนการเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อเปิดทางให้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังพนักงานทุกคนว่าให้เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ และไม่ใช่ธนาคารเดียวอย่างแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมว่าทุกธนาคารก็จะทำเหมือนกัน ย้อนกลับไปในยุคของคุณบัณฑูร ล่ำซำทายาทรุ่นที่ สาม ของตระกูลล่ำซำที่ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของ KBank ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้น KBank ก็เคยผ่านการปรับรื้อองค์กรครั้งใหญ่มาแล้วนะครับ เพื่อรับมือกับการแข่งขันที่เสรีและรวดเร็วยิ่งขึ้นในยุคนั้น ซึ่งผลงานในครั้งนั้นเนี่ยมันก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องและทำให้ KBank เติบโตอย่างแข็งแกร่งมาจนถึงทุกวันนี้ และครั้งหนึ่งเนี่ยคุณบัณฑูรก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตอนที่ท่านกำลังจะวางมือจากตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นประโยคที่น่าคิดมากนะครับ ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าวันหนึ่งพายุมาก็อย่าถึงกับล่ม ประโยคนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นแนวคิดและปรัชญาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของผู้นำองค์กรอย่าง KBank นะครับ นั่นก็คือทุกองค์กรต้องเตรียมพร้อมและปรับตัวอยู่เสมอ เพื่อรับมือกับวิกฤตหรือพายุลูกใหม่ที่อาจจะพัดเข้ามาโดยไม่คาดคิด และในวันนี้พายุลูกนั้นก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ นั่นเอง ข่าวการเปิดโครงการเกษียณก่อนเกษมสุขของ KBank เนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการลดคนนะครับ แต่มันเหมือนการประกาศก้องให้ทุกคนรับรู้นะครับ ปลุกทุกคนให้เห็นว่าการ Re-engineering ครั้งใหม่ มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เพื่อแข่งขันกับกติกาใหม่ของโลกที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ และเพื่อเตรียมความพร้อมให้เรือที่ชื่อว่ากสิกรไทยหรือ KBank ลำนี้เนี่ยสามารถโต้คลื่นพายุแห่งเทคโนโลยี เอ ไอ และสามารถแล่นต่อไปในมหาสมุทรแห่งโลกการเงินยุคใหม่ได้อย่างมั่นคงในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของการปรับองค์กรครั้งใหญ่ของ KBank ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ